อ่าวันนี้น้องทอมแห่งช่องสามทีพี่น้องนะคะ จะมา แนะนำนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์เนาะทอมเนาะ
ครับ
ลองไปที่ต้นแรกเลยนะคะ น้องทอม
อ่าเริ่มแรกนะผมขอแนะนำนะครับผมตัวเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับผม
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นโกเมนซึ่งต่างจากแดงครับคือถ้าเต็มฟอร์มแล้วครับเขาจะใบเอ่อ ใบเขาจะงุ้มลงเนี่ยครับ
ใบจะงุ้มลงปลายใช่ไหม
สังเกตปลายปลายแหลมเขาจะงุ้มลงแล้วเวลาเรามองเต็มๆเนี่ย เวลาพองุ้มปุ๊บมันจะกลายเหมือนเป็นฟอร์มฟอร์มกลม
อ๋อ อือฮะอือฮะ
ลอนลึก
ลอนลึก
ใช่ครับต่างกัน
ใบกลม
ใบกลมลอนลึกแล้วก็เขาจะแข็งครับใบเขาจะแข็งเวลาลมพัดมันจะไปทั้งชิ้น
อือฮะอือฮะ
มันจะไม่พลิ้ว
อือฮะ
อ่านะครับแล้วก็ก้านสีแดงนะครับแล้วเป็น
ก้านแดง
เป็นไม้ที่โตไวมีกลิ่นหอมนะครับผม
อือฮึ
อ่าเสน่ห์จันทร์โกเมน
โกเมนนะคะ ตัวแรกเลยโกเมนนะคะ
ใช่ครับตัวที่สองนี่เป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นแดงโบราณด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กระแสกำลังมานะครับผม
ค่ะ อือฮะ
ก้านแดง ใบรูปหัวใจนะครับผม ตรงหูเนี่ยครับเขาจะห่างกว่าตัวโกเมนหน่อยโกเมนจะชิดหน่อยครับแต่ตัว
อือฮะ โกเมนหูชิดอ๋อ
ตัวแดงจะวีจะกว้างนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ปลายจะแหลม
อืม
นะครับปลายจะแหลมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแดงโบราณสังเกตเขาจะมีเส้นสีแดงวิ่งขอบ
ตรงนี้
นะฮะเส้นสีแดงวิ่งขอบ
อ่า
อ่า ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ลอนเขาจะไม่ลึก
ตื้น
แล้วก็เวลาลมพัดนะฮะมันจะพิ้วได้
ๆอืม
อ่ามันจะไม่ไปทั้งชิ้นนะครับผมอ่าตัวนี้
อือฮะอือฮะ ก้านก้านแตกต่างจากโกเมนอยู่เนาะ
อันนี้คือที่จริงอ่ะอยู่ที่การเลี้ยงดูแดดแสงน้ำความชื้นนะครับ
เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวครับผมอ่า
อือฮึ
แล้วก็ตัวถัดไปนู้นอ่าจะเป็น เสน่ห์จันเงิน
อ่าจันเงินนะคะ
ใบคล้ายเสน่ห์จันเขียวแต่ว่าจะอ่าเคลือบประหลอดใช่ครับเคลือบประหลอด
ออกสีเงินเงินอือฮะออกสีประหลอดเคลือบใบนะคะ
ใช่ครับก้านเขาจะเขียวไม่เป็นลายนะครับ ก้านก้านเงินจะเขียวไม่เป็นลายเป็นไม้ที่โตไวมากนะครับผมตัวนี้
อืมเสน่ห์จันเงินนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตมูฟไปฝั่งนู้นนะครับ
อ่าอันนี้เป็นเสน่ห์จันเงินแล้วก็ข้างๆกันเลยค่ะ
ตัวนี้ผมได้มาในนามเสน่ห์จันเหลือง
อือฮึ
นะครับเป็นเสน่ห์จันเหลืองก็คือแต่โดยส่วนตัวมองว่ามันคล้ายๆเต่าเกียรติ
อือฮะ
นะครับผมแต่ว่า เอ่อจากที่เลี้ยงมานะครับผมก็ตอนนี้ซื้อเต่าเกียรติมาแล้วครับเดี๋ยวรอเลี้ยงให้เขาเต็มฟอร์มใกล้ๆกันแล้วจะมาเทียบกันดูนะครับ คือข้อสังเกตผมเอ่อบางคนบอกเป็นเสน่ห์ เต่าเกียรติจันดำโบราณนะครับกลาย แต่ธรรมดาลักษณะการกลายของเสน่ห์จันทร์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใบกลายใบบนจะกลายใบล่างจะเขียวแต่เนี้ยใบล่าง เหลือง เป็นเส้นเป็นริ้วนะครับเป็นเส้นเป็นริ้วใบใหม่เขียว มันมันย้อนย้อนทางกันนะครับย้อนสอน
อืม
มันย้อนแย้งกันก็เลยเอ่อ รอสัก สามเดือนนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงตัวเตาเกียรติเต็มฟอร์มแล้วก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ
แพทเทิร์นการเปรียบเทียบกันเนาะจะได้เห็นความแตกต่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเขาบางคนก็บอกว่าก้านมันจะเหลืองนะเสน่ห์จันทร์เหลืองมันก็
อ่า
มันก็
ก้านเป็นไงคะ
ผมว่ามันก็อมอมเขียวเขียว
อ๋ออมเขียวอมเหลืองนะ
อ่อนอ่อนอ่อนใช่ครับผม
เออ
นะฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจก็รอท่านผู้รู้เพราะว่า ส่วนตัวผมทำคลิปตัวเสน่ห์จันทร์เหลืองลงไปใน YouTube แล้วนะครับก็
อือฮะ
มีคนมาบอกว่าทั้งเป็นจันกายเป็นเต่าเกียรติแล้วก็เป็นจันเหลืองจริงๆ
อือฮะ
เสียงแตกครับ
เสียงแตก
จากคอมเมนต์ก็เดี๋ยวรอ ทำตัวของดำเต่าเกลียดนะครับให้มันได้ฟอร์มขนาดนี้แล้วมาใช้วัสดุปลูกอย่างเดียวกันเรามาเทียบกันครับผม
โอเค
อ่า เดี๋ยวตัวถัดไปผมอ่า ไอ้ข้างบนผมไว้หลังสุดเลยผมจะริมขอบก่อน
อ่าได้ได้
ตัวนี้เป็น
อันนี้คือ
เสน่ห์จันทร์ป่าซื้อมา
เสน่ห์จันป่า
นะฮะอ่านี้น่าจะเป็นดำป่านะครับผม
อือฮึ
สังเกตก้าน
อือฮึ
ก้านดำเข้มมีมีเส้นมีลายมีเสี้ยน
อือฮึ
อ่านะครับผมตัวนี้อ่า
เสน่ห์ดำเสน่ห์อะไรนะเสน่ห์ดำ
ฟอร์ม เสน่ห์จันทร์ดำป่าครับ
จันดำป่า
ฟอร์มจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับวิ่งอันนี้คือไม้ไม้อายุเป็นปีนะครับผม
อ๋อ อือฮะ
ไม่ใช่แบบเพิ่งปลูกมาสองสามเดือนไม่ใช่ครับอันนี้เป็นไม้ข้ามปีครับปลูกนานมากแล้วครับไม้ข้ามปีครับผม
อ๋อ จันดำป่า
ที่มันไม่โตอะไรไม่ใช่นะครับ <laughs> พอดีว่าไม่ได้ดูแล วางทิ้งไว้
<laughs> ไม้เยอะทอมไม้เยอะไงอืม
มันเยอะแล้วตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันนาค
เนี่ยจันนาค
อ่าบางท่านถามจันนาคทำไมมันเป็นใบสีเขียวเป็นใบสีอะไรมันอยู่ที่การเลี้ยงนะครับผมสังเกตใบล่าง
อือฮึ อือฮึ
ใบล่างจะสีเขียวใบบนจะสีสีนาค
สีนาคเลย
ใช่ครับอันนี้ที่จริงล้างใบก็จะเห็นเป็นสีสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาแล้วตัวนี้ใบอ่อนชัดเจนนะครับแล้วก็
อืม
จัน
ก้าน
จันนาคเขาจะสีก้านจะค่อนข้างจะเป็นสีเขียว
สีเขียว
จะมีตรงยอดๆไหนที่เป็นติดสีนาคๆหน่อยนะฮะแต่ธรรมดาข้างล่างจะเป็นสีเขียวครับผม
อืม อือหือ
เนี่ยนาคแท้
จันจันนาคอืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันขาวครับผม
จันขาว
จันขาวล่องใบวิ่งวิ่งเส้นกระดูกครับ
อือหือ
สีขาวอมเหลืองนะครับผม
อือหือ
อ่า
ตัวก้านเนาะตัวก้านก็ขาวอยู่
ก้าน ก้านขาว ใช่ครับกลิ่นหอม เลี้ยงง่ายตาย เลี้ยงง่ายตายง่ายครับ
จริง <laughs> เลี้ยงง่ายตายง่าย
<laughs> ไม่ได้ตายยากเลี้ยงง่ายตายยาก อาส่วนมากก็จะไปทำพระนะครับผมอ่าตัวเสน่ห์จันขาว
เลี้ยงง่ายตาย่ง่าย อืม จันขาวเนาะ
ช่วงก่อนปลายปีเนี่ยช่วงตุลาพฤศจิการุนแรงครับราคาตอนนี้ก็เบาลงมาหน่อยครับผมส่วนตัวนี้เป็นเสน่ห์จันดำ
อ๋อ อือฮะ จันดำ
สังเกตว่าอ่าฟอร์มใบเขาจะค่อนข้างเหมือนสามเหลี่ยม
อือฮะ
ถ้าเลี้ยงดีๆหน่อยหู
หูจะตั้งอย่างอย่างอย่างที่บอกเนาะคลิปคลิปที่แล้วเนาะอืม
หูเขาจะออกใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
ตัว
ก้านจะสีเข้ม
ก้านสีเข้ม
อ่าต่างจากจันนาค
จันนาคจะออกเขียว
จันนาคจะเขียว อันนี้จะออกสีสีข้าวก่ำ
อืม
เข้าไรซ์เบอร์รี่ข้าวก่ำเดี๋ยว
อ่าเข้าอ่าเข้ากำเดี๋ยวคนไม่รู้จักอีกแกเออ
คนอ่าคนวัยรุ่นไม่รู้จักครับ
วัยรุ่นไม่รู้จักเออ
รู้จักแต่คนแก่เนี่ยอ่า
อือฮะข้าวก่ำกับข้าวไรเบอรี่นั่นแหละสีเออโอเค
ใช่ครับอ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเสน่ห์จันหอม
จันหอม
เนี่ยครับ
โอ้
อันนี้บางทีมันผมไปเลี้ยงใส่ในพื้นที่ที่มีแสงน้อยอาจจะติดใบกายนะครับเขาสังเคราะห์แสงไม่พอ
เสน่ห์จันหอม อ่าฮะ
อ่าเนี่ย
พอสังเคราะห์แสงไม่พอแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอ่าถ้าอันนี้ผมรู้ <laughs> ผมเลี้ยงเอง
อ่าฮะ
ผมเลี้ยงในที่แสงน้อยครับอันนี้ก็คือ
อ่าฮะ
เป็นถ้าเป็นภาษาพืชก็คือเขาเรียกว่าอาการขาดเอ่อ ขาดคลอโรฟิลล์ครับผมอ่าประมาณนั้นครับเออ
อ๋อ อืม
ตัวนี้แล้วก็ธาตุอาหารก็ไม่น่าจะพอด้วยแล้วก็ผมให้อยู่แสงน้อย
อือฮึ อือฮึ
เลี้ยงแต่ความชื้นคือให้แต่น้ำนะครับ
อืมแล้วนี่เห็นเห็นดอกด้วยทอม
สังเกตว่า มีหน่อ มีมีดอกมีหน่อพยายามเด็ดทิ้งด้วยครับแต่มันก็แทงเรื่อยครับ
ดอก อ๋อ
นะครับผมอ่า
แล้วไม่ไม่ผสมไม่อะไรใช่ไหมคุณ
เอ่อ คือส่วนมากเสน่ห์จันทร์เขาบอกมันจะเป็นหมันแต่มีคลิปหนึ่งที่ผมทำเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นใหญ่ผม
อือฮึ
อันนั้นเป็นฟอร์มใหญ่ครับก็เขาเราตั้งใจจะผสมแต่ว่าดอกตัวผู้ไม่บาน
อือฮึ อือฮึ
แต่ปล่อยทิ้งมันไว้แต่มันออกดอกเยอะครับหลายดอกก็
อือฮึ
มีติดคิดว่าติดเม็ดแต่ต้องลองว่าเพาะจะขึ้นไหมเพราะว่ามี บางท่านในเพจนะครับของเสน่ห์จันทร์ผมก็พยายามไปค้นหานะครับเขาบอกเพาะขึ้นแต่ว่าโอ้โหกูจะโตเป็นปีเลย
อือฮึ อืม
เป็นปีนี้ออกมาเป็นเบี้ยเลยครับ
อ๋อ
ยังไม่ใหญ่เลยครับผมดังนั้นผมว่าเหนื่อยครับ
ใช่ไหม ต้องลต้องลองเนาะ
ต้องลองเดี๋ยวผมจะเพาะทิ้งไว้
เออต้องลองแหละไหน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 ๆคุณก็ทำช่องแล้วคุณก็ทำให้คนดูให้เป็นประโยชน์เนาะ
ได้ครับอ่าตัวนี้เสน่ห์จันหอม
เสน่ห์จันหอมเนาะนาเด็ดสุดเลยฮะข้างบนฮะ
อ่ะ เอานี้ก่อน
ครับผม
ไล่ความแรงครับผม
อะไรความแรงนะ
<laughs> อันนี้ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์หรือบางคนเรียกสีมหาโพธิ์
อืม
สังเกตต้องสังเกตตรงนี้ครับ
สังเกตตรง
ก้านเขียว
ก้านเขียว
กาบใบขาว
อ๋อ ก้านเขียวกับใบขาว
มันคือแม่มันคือจันขาว
อ่ะฮะที่เขาบอกว่ากลายไปจากจันขาวก็คือสี
เนี่ย เสน่ห์จันกลายของแท้
อ๋ออ๋ออ๋อสีมหาโพธิ์อ๋อ
กายแล้วไม่กลับ <laughs> กายแล้วไกลเลย
<laughs> โอเค
ใส่ปุ๋ยสามกระสอบก็ไม่กลับครับ
อ๋อ
คือเขาจะย้อนย้อนทางกับเสน่ห์จันขาวคือจันขาวจะมีร่องใบสีขาว
ตรงตรงร่องใบเนาะ
เทียบเลยครับ
อ่ะอันนี้คือแม่เขาเนาะ
อ่าเนี่ย
อ่ะนี่คือแม่เขา
เสน่ห์จันขาวจะมีกัดกระดูกร่องใบขาวแต่ว่ามหาโพธิ์เนี่ย
อือฮึ
จะสีเขียวแล้วก็ก้าน
กาบอือฮึ
ก้านจะย้อนกันนะครับ
อือฮึ
มหาโพธิ์เนี่ยก้านจะเขียว
อือฮึ
อ่าก้านเขียว
อือฮึ
กาบใบขาว
ก้านเขียวกาบใบขาวแบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นจันขาวเนี่ยก้านขาว
จันขาวก็จะเป็นก้านขาวกาบใบเขียว
กาบใบเขียว อ่าย้อนสอน
เขาย้อนแม่อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า เกิดใหม่เนี่ยถ้าเป็นเอ่อสังเกตนะครับถ้าเป็นมหาโพธิ์หรือสีมหาโพธิ์ของแท้
อือฮะ
จะเหมือนไม้พิการครับ
อือฮะ
ตอนเด็กๆเนี่ยดูไม่ได้เลยครับจะยึกยึกยือยือครับ
อ๋อ ยึกยือเหรอใบใบยักยับยับหยิกหยิกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างนี้เลยครับ
อ
นี่แหละขอืงแท้ครับ
ม อือฮึอือฮึ
แล้วโตมาขึ้นถึงจะขี้แล้วค่อยเริ่มสวยขึ้น อ่าเนี่ยของแท้ตอนแรกโตช้าหน่อย
อ๋อ ราคาตัวนี้ถ้าเป็น
<laughs> ราคาก็เริ่มมีราคาครับ
เริ่มที่เริ่มมันเริ่มราคาหลักหลักพัน
ใช่หลักพันครับ
หลักพันเนาะ
แล้วแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่คนขายครับก็
โอเค
อาจจะไล่กันไปถึง สามพัน กว่าบาท
อ่าประมาณนั้นนะคะต่อไปครับ
นะครับผม หยิบตัวนี้ก่อนดีกว่าอ่า
อ่า ค่อยๆแรงขึ้น
อันนี้แรงกว่าตัวที่เหลือด้วยเมื่อกี้
เอาล่ะ
ตัวนี้เป็นอ่าเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะฮะ
<laughs> อือหือ
ของแท้ต้อง ก้านแดงแปรด
ก้านแดงแป๊ด
อ่าก้านแดง
โอ้แดงจริงแหละคุณ
ขอบใบริ้ว
ขอบ ขอบใบ
ขอบใบบิดริ้ว
ขอบใบบิดริ้ว
เกิดใหม่ใบอ้วนใบจะไม่แหลม
อ๋อ
อ่า
นี่นะคะ
นี่ครับต้นนี้ผมแอบติดด่างด้วย
อุ้ยเหรอ
ใบนี้ไม่รู้เห็นไหมครับในกล้องต้องบังแสง
ใน เออ แล้วกันนะเฮ้ยเห็นจริงเดี๋ยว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 ขอแตะโฟกัสนิดนึงนะคะ
พอแสงมันเข้าครับ
ขอแตะโฟกัสนิดนึง
เพราะว่าต้นนี้มันเคยติดด่างอยู่เรื่อยๆครับ
โอเคเห็นเห็นคุณเห็นอยู่
อ่าแต่มันจางๆเพราะแสงเข้า
ค่ะโอเค
อ่าเนี่ยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ถ้าฟอร์มนี้ก็ไม่หลุดหลักหมื่น
อ่าฮะ
นะฮะฟอร์มนี้ไม่หลุดหลักหมื่นครับก็ข้างล่างเขามีเง่าวันนั้นผมรื้อดูก็ยาวใช้ได้
อ่าฮะ
<laughs> รออีกหน่อยครับจะหั่น
อ๋อ
แต่ส่วนมากเขาจะไม่หั่นกันส่วนมากเขาจะเอ่อแบ่งแบ่งลูกแบ่งหน่อนะครับ
รอหน่อแล้วแบ่งลูกออกมาแยกลูกออกมาใช่ไหม
ใช่ครับแต่ผมเคยหั่นแล้วครับมันก็รอดครับแต่ว่าผมไปไปเล่นน้ำเองตาย
อ่าฮะ อ๋อ <laughs> โอเค
เป็นสิบชิ้นเลยครับ
เออ
นะครับเสียดายตอนนั้นไม่งั้นก็สบายตัวแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะอ่า และตัวหนึ่งอันเนี้ยยกเบาๆเมื่อกี้มีพี่เขาเซลล์ไม่ยกตัวใหญ่มาเหรออะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ไม่ยกครับนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้
ใช่คือต้นใหญ่เราถ่ายในคลิปอ่าตัวที่พาชมแล้วนะคะต้นใหญ่คือต้นนั้นใช่ไหม
ครับ อ่าอันนี้คือเป็นลูกที่หั่นข้อตา
อืม
นะครับไม้หั่นข้อ
อือฮึ
ปลูกมานะครับก็ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้องเลือก
อือฮึ
ดาวออกตั้งแต่ใบแรกครับ
ก็คือต้องติด
ใบสองผมให้สามใบแล้วกันเอาเต็มที่
อ่าฮะ
เพราะใบแรกบางที <laughs> มันเป็นชิ้นตามันมันเป็น ใบไผ่เลยแหลมๆครับยังดูไม่ออก
ค่ะ อืมอืม
แต่เต็มที่สามใบครับมันมี มันมีสามใบต้องสวยเลย
อืม
อืมรอไม่ได้
ต้องจัด อย่าไปรออย่าไปลุ้น
ใช่ครับสายลุ้นผมเคยเลี้ยงแล้วครับมันก็เขียวอย่างนั้นนะครับ
มันงั้นงั้นแหละเนาะ
ดาวน้อยผ่อนนานครับ
เออนะ
อันนี้ต้องดาวเยอะๆครับเออ
นะคะสวยงามมากสวยงามมาก
ก็ แล้วถ้าให้ดีก็คือติดชมพูแต่ชมพูผม เคยพูดในคลิปเอ่อ YouTube ของผมส่วนตัวนะครับก็บอกว่าผมทำได้
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ไอ้เรื่องสีชมพูไม่ใช่ปัญหาทุกต้นติดชมพูได้
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ว่า
ไปตามดูกันนะไปตามดูกันเดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นตัวไอไว้
อ่า เดี๋ยวผมจะมี อ่า
ให้นะคะแล้วไปดูคลิปที่น้องทอมว่าไว้
แต่ว่าเดี๋ยวคลิปที่ทดลองอาจจะเป็นชุดเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันติดชมพูในไซส์เล็กๆเนี่ยครับ
อืมอือฮึ อือฮึ
อ่าทำให้มันติดชมพูตอนแรกจะเอาต้นของลูกค้าเขาจะทำให้ติดชมพู
โอเค <laughs> โอเค
อ่าเอาของเรานี่แหละเดี๋ยวทำให้ติดชมพูเลย
อ่านั่นแหละจ้ะ
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายผม่
นี โอ้ย น้องบุตร
เสน่ห์จันทร์บุษราคัม
น้องบุตรของเรา
บางคนบอกเฮ้ยทำไมมันเขียวอีหลีอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่นะครับคือผมเลือกที่ผมไปซื้อมาผมเลือกเองให้มันติดเขียวเยอะ
เลือกให้ติดเขียวเยอะเหรอ
ความต้องการผมคือให้โตเหมือนโกเมน
อ๋อ
แต่มีด่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าคือถ้าเป็นด่างอย่างเงี้ยอย่างด่างจัดๆเงี้ยเต็มใบครับเต็มพื้นใบทุกใบเลยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ผมสังเกตจากเห็นพี่ๆที่เขาเลี้ยงในกลุ่มเสน่ห์จันทร์ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันโตช้า
อ๋อ โอเค
มันคือไม้ด่างคลอโรฟิลไม่มี
อ่าฮะเราก็เลยเลือกตัวที่มันติดเขียวมาค่อนข้างเยอะ
อ่า แต่แต่แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าให้มันเขียวหมด คือมันกลายเป็นว่ามันด่าง half ครับ
โอเค
half ฝั่งเนี้ย
โอเค
ครึ่งเนี้ยด่างอีกครึ่งนึงเขียว
อ่าฮะ อ๋อ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่าผมโตขึ้นผมตัดไล่ตาอยู่แล้วครับผม
โอเค
อ่าผมหั่นข้อนะครับผม อันนี้ตอนแรกใบนี้ปึ๊กขี้มาตอนแรกผมตกใจครับ มันเขียวหมดเลยมันเพิ่งมากัดลายสีสีใบพอเริ่มเข้มก็เออเออมันด่าง
อือฮึ อือฮึ
แต่เลยเลยนึกได้อ๋อมันด่างครึ่งฝั่งนี้จริงๆแล้วอีกฝั่งนี้มันไม่ยอมด่างเลย
อือฮึ
เดี๋ยวจะรอดูว่ามันลายด่างจะจะหมุนเวียนหรือเปล่าครับ
อือฮึอือฮึ
อ่าแล้วก็การ เลือกซื้อบุษราคัมตอนนี้ก็คือราคาถูกลงระดับหนึ่งแต่ถามว่าไม่ได้
อือฮึอือฮึ
ไม่ได้ถูกลงเหมือนเมื่อก่อนนะครับแค่ถูกลงระดับหนึ่งการเลือก
อืม
อย่าไปลุ้นโดยไม่เห็นสี
อือฮึ
ควร ซื้อให้เห็นสี
อือฮึ
นะครับผมก็คือเขาติดนิดติดหน่อยมาขอให้มันติดด่างมาครับก็ราคาว่าไปเลยครับเพิ่มตังไปอีกพันสองพันสามพันห้าพัน
อือฮึ อือฮึดีกว่า
นะครับได้ของดีไม่งั้นคุณจะได้
ดีกว่าเนาะ
โกเมนราคาบุตร
นะก็เป็นราคาบุตรอ๋อโอเค
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเขาหลุดมาแล้วโอกาสที่เขาจะกลับไปด่าง น้อยมากครับแทบจะไม่ค่อยเจอนะครับผมดังนั้นเลือกที่มันติดด่างมาแล้วนะครับจบกว่าเจ็บแต่จบ
อือฮึ โอ้เจ็บแต่จบอืมคำนี้คุ้นๆเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ฝ้าย
<laughs>
<laughs> เจ็บแต่จบ <laughs> คำนี้คุ้นๆนะ <laughs> ตัวเนี้ยวัสดุปลูกที่ทอมใช้ปลูกเสน่ห์จันทร์
อันนี้ อันนี้หลักๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ผม
อันนี้เน้นหน่อยใช่ไหม
ยังใช้ วัสดุเก่าที่เจ้าของเก่าเขาทำให้
อ่าฮะ
อ่าเขาก็จะเป็นหินภูเขาไฟ peat moss มีหินภูเขาไฟ peat moss นิดนึง perlite vermiculite นะครับหลักๆจะเป็นนี้แล้วเขาจะมีใส่
อือฮึ
sphagnum moss
อือฮึ
โรยๆมาหน่อยหนึ่ง
อือฮะ
นะฮะอ่าแล้วก็บางทีมีพวกเปลือกสนหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้ อ่าฮะ
แต่ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้ครับอ่าเราก็ adapt
อือฮึแล้วอย่างตัวอื่นนะครับผม
ตัวอื่นเนี่ยผมอ่าแล้วแต่ตัวครับอย่างอย่าง
อย่าง
อย่างตัวนี้ต้องโป่งเลย
โป่งเลย
ตัวเนี้ยจอมยุบ แห่งเสน่ห์จันทร์
อ๋อ อือฮะก็เลยจะต้อง
ยุบง่าย ผมเลี้ยงมันยุบมาสามรอบแล้วครับที่จริงถ้ามันไม่ยุบนี่มันสูงมันใหญ่จนมีลูกไม่รู้เท่าไหร่ครับ
สูง อ๋อเขายุบแล้วยุบอีก
ยุบ ยุบคือกอขนาดนี้ครับ
ครับ
ยุบ
แล้ว
ยุบแล้วเหลือ เหลือใบ
เหลือ เหลือน้อยหนึ่ง <laughs> อ๋อ
เหลือใบ ใบอย่างเงี้ยสองใบ สองใบสามใบคือเป็นกอแล้วก็ยุบเหลือแค่เนี้ยมันไหม้ตายหมดเลยครับแล้วก็ผมก็ฟื้นมันใหม่พอสักพักผมเพิ่งมารู้อ๋อดินเขาแน่น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
พอดินเขาแน่นผมก็เปลี่ยนวัสดุอันนี้ผมจะเป็น
อืม ทอมก็เลยใส่แค่
อันนี้ไม่ใช่ครับมะพร้าวโปะหน้าเฉยครับ
โคนหน้าเฉย
แต่หลักๆคือเพอร์ไลท์เยอะมาก
โอ้น่ะน่ะไม่เปิดดูไม่รู้อันนี้เขาคลุมไว้
อ่ารักษาความชื้น
อ๋อตัวมะกาบกาบมะพร้าวเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของคุมความชื้นได้เนาะข้างบนเนาะ
ใช่ครับผมใส่เพอร์ไลท์เยอะมากครับ
อ่าฮะก็คือโปร่งแบบสุดๆอะ
แต่ตอนแรกโป่งสุดๆก็มีปัญหาคือลืมรดน้ำพอลืมรดน้ำปุ๊บใบเขาเล็กลงใช่ครับอ่า
แห้งเกินอ๋อ
เนี่ยผมเลยมาใส่ตัวที่เป็นเอ่อเนื้อที่เป็นเหมือนแบบเอ่อดินผสมกับไอตัวพวกมูลไส้เดือนไปหน่อยเพิ่มเขาไปหน่อยครับก็
อือฮะ อือฮะ
รักษาความชื้นดีขึ้นแล้วก็ใบเริ่มสวย
อือฮะใบก็เริ่มดีขึ้น
ใช่ครับผมแล้วก็รอรอลูกอ่า
อือฮะ
คิดว่าไม่นานคงมีลูกครับ
อือฮะแล้วมีก็อย่างตัวอื่นๆล่ะคะก็คือสามารถใช้
ถ้า ถ้าอย่าง
ใช้ได้เลย
ถ้าอย่างจริงๆอะครับคืออย่างถ้าเป็นพวกเอ่อถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะครับ
อ่าฮะ
พวกเอ่อโกเมนพวกแดงเนี่ยครับ ดินธรรมดาก็อยู่ได้แต่ว่าเราเอาดินผสมกับมะพร้าวสับ
อือฮึ
สับหยาบก็ได้ครับหรือสับละเอียดแล้วแต่ท่านจะมีฮะ
อือฮึ
ผสมไปหน่อยครับช่วยการระบายน้ำนะฮะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็ตัว ตัวเสน่ห์จันเงินก็อารมณ์ชอบชอบดินโปร่งเหมือนกันครับอันนี้ผมใส่
อืม
หินภูเขาไฟใส่เพอร์ไลท์แล้วก็วัสดุโอ้อื่นๆประมาณหกเจ็ดอย่างครับผมใส่
อือฮึ จันเงินก็จันเงินต้องโปร่งนิดนึงใช่ไหม
คล้ายๆใช่ครับโป่งรดน้ำมันเป็นเสน่ห์จันทร์โตไวครับไอ้พวกเนี้ย
อ่าฮะ
อ่าบางทีเราลดไปเราลืมครับเห็นมันโตโตอยู่ดีๆรากเน่า
อ๋อ อือฮะ อ๋อ
อ่าผมเจอปัญหารากเน่าหลายต้นเพราะว่าผมลดหนัก
อือฮะ
อ่านะครับ
รดน้ำแล้วรดหนักเลยก็เลยต้องปรุงแบบโปร่งๆไว้ก่อน
แต่สำหรับเสน่ห์จันทร์ที่ทนผมมองว่าเป็นเป็นหน้ากับกระดำ
อือฮึ
ถ้าไม้สัก หกเจ็ดใบไปแล้วครับ ดินเฉยๆมันก็อยู่ได้ครับเพราะเมื่อก่อนผมปลูกดินเฉยๆเลย
อือฮึ อ๋อ ใช่ไหม
แต่แต่ถ้ามันโตข้ามปีแล้วเง่าข้างล่างมันจะเน่าถ้าเป็นดิน
อ๋อ
อ่าก็ต้องมีการตัดยกยอด
ตัดยกยอดใช่ไหม
ใช่ครับผมอ่าถ้าเป็นแบบเลี้ยงดินแต่ถ้าถ้าเลี้ยงวัสดุอย่างเงี้ย
อือฮึ
เลี้ยงยาวๆก็ได้ครับมันจะไม่ค่อยเน่าอ่าดินโปร่งๆนะฮะ
อ๋อ วิธีขยายพันธุ์ของเสน่ห์จันทร์มีสองสองมีกี่แบบ
หลักๆหลักๆก็จะมีอ่าแยกหน่อแล้วก็
หนึ่งแยกหน่อกับหั่นตา
หั่น หั่นตาใช่ครับ
อ่าสองอย่าง
แต่ก็ผมจะรอดูว่า ไอ้ดอกที่มันติดมาเนี่ยครับ
<laughs> มันจะได้ไหม
มันจะกลายเป็นวิธีเพาะเมล็ดไหมเพราะว่าในป่าเห็นที่
นะ
สายป่าเขาเดินป่ากันมันเป็นลูกเสน่ห์จันทร์ต้นเล็กๆแบบจิ๋วๆสาม
เหรอ
สามสองเซนสามเซนนะครับถามว่ามันไม่ได้จากชิ้นตาหรอกมั้ง
เออ เออ เออ
เพราะว่ามันมันเล็กจิ๋วแล้วมันกระจายแบบเยอะมากใช่ครับเขาบอก
เต็มพื้นที่น่าจะเป็นเมล็ดเนาะ
ใช่แล้วเขาก็เกิดการกลาย เนื่องจากแมลงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถาม มันต้องใช้โอกาสในการติดดอกที่ค่อนข้างเยอะมหาศาลมากถึงมันจะมันจะติดได้ครับ
อ่าฮะ เออ
อ่าแต่ว่าผมเลี้ยงเสน่ห์จันทร์มาเนี่ยที่เพิ่งเห็นประกายดาวต้นใหญ่ผมอะครับ
อ่าฮะ
มันเพิ่งติดเอ่อติดเม็ด นะครับเพิ่งติดเม็ดเนี่ยก็คือที่ติดแล้วอยู่นานแล้วมีจำนวนที่แบบพัฒนาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพิ่งมีชุดนี้ครับเมื่อก่อนมันก็ติดครับแต่ว่ามัน
เออ
เหมือนพัฒนาแค่ สามเม็ด
ตอนนี้เขาเป็นเป็นฝักอยู่เหรอคะณตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมแกะดูแล้วครับแล้วก็เป็นเป็นอารมณ์เหมือนดอกโคโลคาเซียเลยครับ
อ๋อคล้ายๆกัน
อ่าอารมณ์เดียวกันเลยครับผมคล้ายๆกันเลยก็คือเกสรตัวผู้ผมเด็ดทิ้งแล้วเพราะมันจะเป็นเชื้อรา แล้วก็เหลือไอ้ไอ้ไอ้ฐานไข่
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วมันพัฒนาเป็นแดงๆแล้วครับทีนี้ก็เลยลองมาบี้บี้เล่นเขาบอกว่า ต้องบี้เพื่อที่มันจะได้อ่าไอ้เยื่อหุ้มที่มันรักษาอุณหภูมิความชื้นเพื่อให้มันงอกช้าครับเพื่อไปเจอหน้าฝนน่ะ
อ่าฮะ
อ่าถ้าเราอยากให้มันโตไวก็ต้องไปบี้ออกแต่ผม
อ๋อ
บี้ไปก็ไม่แน่ใจว่ามันมันจะมีอะไรข้างในไหม
เออ
ก็เลยว่าจะลองลองบี้แล้วล้างน้ำส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เพาะมันทั้งอย่างนั้นเลย
อ๋อต้องลองดู
อ่าแต่รอให้มันแก่ให้มันสุดเลยตอนนี้ลาก็เริ่มเดินขึ้นตามมันบ้างก็ยังยังสู้กันอยู่ครับรอดู
อือฮะ
ใจแข็งอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูเนาะเดี๋ยวทอมเขาจะอัปเดตที่ช่องเขาอีกทีหนึ่ง
มันจะ มันจะงอกไม่งอกไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ <laughs> เออ
ผมจะเพาะเป็นปีเลยครับลองดูเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าโอ้ยเป็นปีมันกว่ามันจะเป็นต้น
ลองดู อืม
นะครับก็ต้องรอดูครับผมเออ
โอเค วันนี้แบบสุดยอดกับเสน่ห์จันทร์นะคะวันนี้มาพามาเจอกันเต็มๆกับ
ครับ
อี พี นี้นะคะ
ครับ
ยังไงทุกคนถ้าชอบในเรื่องของสายเสน่ห์จันทร์ทอมเขาค่อนข้างมีมีวิดีโอหลายคลิปมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถไปติดตามน้องทอมได้ที่ช่องสามทีพี่น้องนะคะ
สามทีพี่น้องครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ